ในร่วมขบวนในวันนี้ก็ขออนุโมทนากับคณะ ผู้ที่ร่วมสร้าง ได้มีการรำในวันนี้อนุโมทนาสาธุ
เลยนะครับ เพราะว่าเวลามีน้อยจากนี้ไป ประมาณ 10 นาฬิกา
ในการบายศรีสู่ขวัญเพื่อเป็นการมงคลกว่านั้นส่งพระนักจะเป็นตลาดนัด บัดนี้ของ
วิคิตจิตตากาเมจะรูเปคิริสิขรณเน หะ วัฏทุงหิ ทั้งวันนี้ และ รานีอันวิเศษปะโลเหตุ ภิปุญโญโพวิลาสารประโยชน์ยาทายกเยินนับดนเลินสัญญาบัตรวิเศษตัวคงเขตสงเสือนมุทิตา แม่นมาเข้าซองนะ ตั้งแม่นเมื่อยา บาดาลจักรวาลนะ วังพัน
ให้กับศิษยานุศิษย์ได้เป็นมงคลสมัยหลังจากที่ศิษยานุศิษย์ได้ซึ่งในการน้อมถวายทิตาธิคุณสักการะแด่ท่านพระครูสัญญาบัตรวัดเสนาวงศ์งดงามเรื่อยคำนึงถึงปวงประชา ประพันธ์ถวายด้วยความนับถือโย เจ้าวาดวัดเสนาวงศ์ก็รุ่นพระวินัยเมธี เจ้าคณะนี ท่านพระครูสุกิเมืองบุรีวัดทุ่งโพ เจริญพรเรียนเชิญได้
โอปานินุปาทา สังกิเลสสัมมาอวิตกวิจารสหทัตตาธรรมาเนนะปะหะตปะธรรมาปะหะตปะธรรมา ดามหาตตาธรรมาอัปปมานาธรรมาธรรมา อินาทยตาธรรมา มาคาริสาตัง อิตววิสังปิตานังอุปกัปปติ เอวสมิชันตุ สัพเพ ปุเรนตุ
โม ตัสสะภะคะวะโตอะระ
3นายสมศักดิ์เรียนเชิญนายอุดมศักดิ์นวลศิริ การะ ขอถวายสักการะกับพระเดชพระคุณ
สินพระ มหาวชิราลงกรณ์ มีพระบรมราชโองการ วัดเสนาวงศ์เป็นพระครูที่ พระครูนิวัฒน์ พุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ 10 ใน
7 ลงวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราชอำเภอวารินชำราบ วารินชำราบจังหวัด
นังกายกัมมังวาจา
มามิ
สัพเพพุทธ
กานันเตยังปรัง อรหันติปิตัสสะ อันตัง
ธรรมะทั้งหมดที่พิพิธภัณฑ์เจริญพุทธศาสนาทำถวายพระ ที่ ทั่วประเทศนะครับ
ก่อนชาญผู้จัดการสาขาตัวแทนของค่ายสุรนารีควรบัวทองธีรัตนนท์คุณแม่โกสุมธีรัตนนท์
9 วัด ประชานิยม
อิโตทินังเปตา อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะมณิโชติรโสยถา
วิวาทนาสี